กลับมาในช่วงที่ 3 ของการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ในช่วงนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม จะต้องมีการแข่งขันตอบคำถามเก็บคะแนน 5 คะแนน ซึ่งครั้งที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม ตอบถูกทั้งคู่ รับไปคนละ 5 คะแนนเต็ม ส่วนคำถามในวันนี้มาจากคุณวิชาทิติประเสริฐ จะเป็นคำถามอะไรนั้น ไปติดตามชมได้เลยครับ มาถึงการตอบคำถามเก็บคะแนนระหว่างการแข่งขันในครั้งที่ 2 เมื่อครั้งที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้ง 2 ทีมก็ตอบถูกทั้งคู่ รับ 5 คะแนนเต็มไปอย่างถ้วนหน้า ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 2 ทีมกำลังลุ้นเลยนะครับว่าจะเจอกับคำถามอะไร ต่อจากนี้ในซองนี้จะเป็นคำถามเก็บคะแนนครั้งที่ 2 นะครับ ถ้าตอบถูก ก็จะเป็นคะแนนเก็บ 5 คะแนนนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อม
ที่จะฟังคำถาม
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
และคำถามเก็บคะแนนระหว่างการแข่งขันในครั้งที่ 2 นี้ ก็คือ คำถามข้อที่ 2 ฉลากของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช มีทั้งหมดกี่สีอะไรบ้าง แม่สงสัยว่าคำถามเก็บคะแนนในครั้งที่ 2 นี้จะง่ายเกินไปสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเราหรือเปล่า เพราะดูทั้งสองทีมนั้นมั่นใจซะเหลือเกิน มั่นใจขนาดนี้ไปฟังคำตอบจากทีมพระนครศรีอยุธยากันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไร
ไอ้สีพอจำแนกได้ ไอ้คำว่าและนี่ที่มันจะ
สีอะไรบ้างก็แค่เอาสีครับ สีแดงมีพิษร้ายแรง
เขาถามว่ามีกี่สีแล้วตอบไปสามสีคำถามและอะไรบ้างแล้วก็สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองมันก็สามสีแค่นี้
ก็สามสี
คือคำตอบคงจะจบแค่ตรงนี้
มันไม่ใช่
ไม่แยกแยะ
ไม่อธิบายต่อแล้วว่า
ไม่ใช่สีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สีน้ำเงินสีเหลือง
อ๋อ เอา
สรุปแล้วก็สามสี
อะไรบ้าง
มันจะไม่จบมั้งรายการ
ครับก็คำตอบที่ตอบก็คือมี 3 สีนะครับ คือ 1 สีแดง 2 สีเหลือง 3 สีน้ำเงิน คือสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เป็นอันตรายมากๆรองลงมาก็เป็นสีเหลือง ย่อมเยาลงมานิดหนึ่งแล้วก็เป็นสีน้ำเงิน ที่มีอันตรายแต่น้อยกว่าครับ ทั้งหมดมี 3 สีครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ลูกทีมนะครับ
มั่นใจครับ
นั้นครับ
ตอบมาแล้วอย่างมั่นใจเลยทีเดียวสำหรับทีมพระนครศรีอยุธยา คราวนี้มาฟังคำตอบจากทีมสุพรรณบุรีกันบ้าง
ผมอธิบายจำได้ปะ ผมจำได้ที่แดงกับน้ำเงิน
แดงก็เลิกตีกันใจเลย
สีไหม
ครับ ในทีมงาน
เราไงเรา
ก็ให้
ลงมติว่า
คนอธิบาย
ลงมติว่าให้พี่จำลอง
คน จำลองคนนำเสนอคนตอบก็แล้วกัน
ตอบเลย
ครับ
ครับ เป็นคำตอบที่พร้อมแล้ว
ครับ
จะให้ใครตอบครับ
ให้คุณจำลองครับ
ตอบว่ามี
ทั้งหมดมี3สีครับ
3 สี
มีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงเป็นสีที่มีอันตรายสูงสุด
ครับ
ต้องระวังส่วนสีเหลือง ก็มีลำดับต่ำลงมา ก็มีอันตรายเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เบาบางกว่าสีแดงแล้วสีสุดท้ายก็เป็นสีน้ำเงินก็มีเช่นกันนี่แหละเป็น สีน้ำเงินที่ ต้องระวังน้อยลงมาเป็นสัดส่วนจากแดงเหลืองน้ำเงิน
ตอบว่ามี
มีทั้งหมด3สีครับ
3 สีนะครับคิดว่าคำตอบนี้ถูกต้อง
ครับ
คิดว่าคะแนน ต้องเป็นของเราอีก
เต็ม เต็มครับ
เต็ม5 คะแนน
5 คะแนนครับ
เอาละครับได้ฟังคำตอบจากทั้งสองทีมไปแล้วแต่คำตอบในครั้งนี้จะถูกหรือผิดไปฟังคำเฉลยจากคุณวิชาทิติประเสริฐกันเลยครับ
แถบสีที่อยู่บนฉลากของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่3สีด้วยกันนะครับแถบสีแดงเนี่ย มันก็แสดงถึงความอันตรายมาก เนื่องจากว่าการจะบรรจุไว้ว่ามันเป็นสารที่มีอันตราย ที่จำเป็นต้องใช้แถบสีแดงเนี่ย มีข้อมูลในการศึกษาวิจัยนะครับว่ามันมีอันตราย แล้วมีผลอย่างรุนแรงเฉียบพลัน นะครับ ก็จัดไว้ในแถบสีแดง เป็นอันตรายมากแถบสีเหลือง มีอันตรายน้อยกว่ามีผล นะครับอันตรายเฉียบพลันเนี่ย น้อยกว่า คือต้องใช้จำนวนมากกว่ามันถึงทำให้เกิดอันตรายแถบสีน้ำเงินก็มีอันตราย น้อยลงไปในปริมาณที่ใช้เท่ากัน นั่นคือความหมายของแถบสีเพราะฉะนั้นแถบสีเนี่ยเป็นตัวชี้ ว่าในการใช้ต้องระมัดระวังอย่างไรแต่ทั้ง3สีเนี่ย มันเป็นสารที่มีอันตรายทั้งนั้น นะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังและเข้มงวด
แม่มั่นใจตั้งแต่ได้ยินคำถามขนาดนี้ก็ตอบถูกกันไปทั้งสองทีมรับไปอีก5 คะแนนเต็ม สรุปคะแนนประจำสัปดาห์ทั้งสองทีมสามารถตอบคำถามทางการเกษตรได้ถูกต้องรับไปทีมละ5 คะแนน สรุปคะแนนรวมทั้งหมดทีมสุพรรณบุรีมีคะแนนสะสมอยู่ที่30 คะแนนและในวันนี้สามารถตอบคำถามครั้งที่2ได้อย่างถูกต้องรับเพิ่มอีก5 คะแนนรวมเป็น35 คะแนน ทีมพระนครศรีอยุธยามีคะแนนสะสม35 คะแนนและในวันนี้สามารถตอบคำถามครั้งที่2ได้อย่างถูกต้องรับเพิ่มอีก5 คะแนนรวมเป็น40 คะแนน โอ้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับขนาดผ่านไป2คำถามแล้วทั้ง2ทีมยังตอบถูกเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆบอกได้เลยนะครับว่าทั้ง2ทีมนั้นความรู้ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกต้องติดตามให้ได้กับการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ทาง Farm Channel แห่งนี้ทุกวันพฤหัสบดี 5:30 ถึง 6 โมงเย็นสำหรับวันนี้ผมและทีมงานกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ดิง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